คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเหมือนติดอยู่ในจุดเดิมๆ ไม่รู้ว่าจะก้าวไปข้างหน้ายังไง ไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ใช่หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ เดียอยากบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dear TheBetter นะคะ สำหรับช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับคนที่ต้องการค้นหาตัวเอง แล้วก็ต้องการพัฒนาตัวเองทั้งด้านความรู้ความคิดแล้วก็จิตวิญญาณค่ะ วันนี้เนี่ยเดียจะมาคุยเรื่องเมื่อเราไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนค่ะ แล้วก็จะแชร์แนวทางง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้แม้ว่ายังจะไม่รู้จุดหมายของชีวิตก็ตามค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่าแชร์คลิปนี้ค่ะ ให้เพื่อนที่อาจจะกำลังรู้สึกเหมือนกันเนี่ยได้ฟังด้วยนะคะ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยค่ะสำหรับวิธีที่จะช่วยให้เรานะคะ เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตเราจะไปต่อทางไหนดี ขั้นตอนแรกนะคะก็คือหนึ่งค่ะ เราต้องยอมรับความรู้สึกก่อนค่ะว่าเราเนี่ยไม่รู้ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องหยุดต่อสู้กับความรู้สึก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ ไปก่อนค่ะ รู้ไหมว่าส่วนใหญ่ค่ะ เวลาเราไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน สิ่งแรกที่เราทำน่ะ ก็มักจะเป็นการตำหนิตัวเอง หรือเรามักจะคิดว่าทำไมฉันไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ทำไมคนอื่นเนี่ยดูจะมีแผนชีวิตที่ชัดเจน แต่ฉันกลับรู้สึกหลงทาง เราจะเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ ที่ดูมีความมั่นใจ หรือว่าเพื่อนร่วมงานต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา หรือคนที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียที่ดูเหมือนว่าชีวิตของเขานั้นจะดีค่ะ และรู้ว่าตัวเขาเองนั้นต้องทำอะไร เดียแค่อยากบอกความจริงค่ะว่าความไม่รู้นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของโอกาสดีๆค่ะ ลองนึกดูสิคะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โดยที่รู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก เมื่อไหร่ที่คุณค้นพบสิ่งที่ชอบจริงๆ โดยไม่ต้องลองผิดลองถูก ตอนที่เราเรียนขับรถค่ะ เราเริ่มจากไม่รู้ว่าเบรกอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆเรียนรู้หาวิธีขับรถถูกไหมคะ ตอนที่เราหาแฟนเราก็ไม่รู้ตั้งแต่แรกหรอกว่าใครเนี่ยจะเหมาะกับเรา เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ผ่านการใช้เวลาอยู่ด้วยกันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ความไม่รู้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้แล้วก็การค้นพบทำให้เราเนี่ยเติบโต ปัญหาของเรานะคะก็คือสังคมเนี่ยทำให้เรารู้สึกผิดกับการที่เราไม่รู้ค่ะ เราจะรู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องรู้คำตอบอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีแผน ต้องมีเป้าหมาย ต้องมีคำตอบ แต่จริงๆแล้วค่ะ ในบรรดาคนรอบตัวเราค่ะ ที่เราดูเหมือนว่าเขารู้มากที่สุด หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่าชีวิตเขาต้องการอะไรทำอะไร พวกเขาเคยผ่านช่วงไม่รู้มาแล้วทั้งนั้นค่ะ และหลายคนนะคะ ที่เราเห็นว่าเหมือนเขารู้ค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีค่ะ เขาแค่ซ่อนมันไว้เก่งเท่านั้นเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ความไม่รู้เนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความเป็นไปได้ค่ะ อยากให้ทุกคนมองแบบนี้ เพราะว่าเมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน หมายความว่าเราสามารถที่จะไปได้ทุกทางค่ะ เมื่อเราไม่รู้ว่าตัวตนของเราเองเนี่ยเป็นใคร หมายความว่าเราก็สามารถที่จะสร้างตัวตนในแบบใหม่ที่เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ ลองคิดดูสิคะ ถ้าเรารู้ทุกอย่างแล้วชีวิตมันจะน่าเบื่อแค่ไหน ถ้าเราไม่มีอะไรให้ค้นพบ ไม่มีอะไรให้เรียนรู้ ชีวิตก็จะเหมือนหนังที่เราเนี่ยรู้ตอนจบตั้งแต่แรก ดังนั้นค่ะ แทนที่จะต่อสู้กับความรู้สึกว่าเราไม่รู้เนี่ย ลองให้คุณนะคะเปลี่ยนมุมมองดูค่ะ จากทำไมฉันไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ให้เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นว่าฉันมีโอกาสได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับตัวฉันเอง หรือนะคะ จากที่ว่าคิดว่าทำไมฉันไม่มีแผนชีวิต ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะ เป็นฉันมีอิสระที่จะเลือกทิศทางใดก็ได้ วันนี้นะคะ ให้คุณลองหาเวลาสัก ห้า นาทีค่ะ นั่งลงกับตัวเอง แล้วก็หลับตา แล้วก็พูดกับตัวเองในใจนะคะว่า ฉันโอเคว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ฉันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างในตอนนี้ ฉันเปิดใจกับความเป็นไปได้ต่างๆ ที่จะเข้ามาทำให้ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เปิดใจแล้วก็ยอมรับมันค่ะ ขั้นที่สองค่ะ ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่คุณอยากลองค่ะ เมื่อคุณค่ะยอมรับว่าคุณเนี่ยไม่รู้ว่าชีวิตต้องไปทางไหน ขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้เริ่มเดินทางแบบไม่ต้องรู้จุดหมายค่ะ รู้ไหมคะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะติดอยู่ในจุดเดิม เพราะคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจะต้องมีแผนใหญ่ ต้องรู้ว่าจะไปจุดไหน ต้องมีเป้าหมายชัดเจน เหมือนกับต้องเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อน แล้วค่อยจะเริ่มก้าวแรกค่ะ แต่ความเป็นจริงคือชีวิตเรานั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรู้จุดหมายตั้งแต่แรกก็ได้ ลองคิดดูสิคะว่าเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เราก็ไม่ได้รู้ทุกซอกทุกมุมของเมืองก่อนที่เราจะลงเครื่องบิน แต่เรานะคะก็สามารถที่จะเดินเที่ยวได้ เราค้นพบร้านอาหารดีๆ สถานที่สวยๆ ที่ไม่ได้อยู่ในแผนการเดินทางของเราด้วยซ้ำ ชีวิตก็เหมือนกันนะคะ บางทีการหลงทางเนี่ยอาจจะพาเราไปเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิดค่ะ แทนที่เราจะมานั่งคิดว่าฉันจะทำอะไรกับชีวิตดีนะคะ ให้ลองเปลี่ยนคำถามค่ะว่า อะไรบ้างที่ฉันอยากลองทำแต่ยังไม่เคยทำ และที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องคิดว่ามันจะไปนำเราไปสู่อะไรนะคะ แค่อยากลองแค่นั้นเอง ตัวอย่างที่เดียได้ยินมาจากหลายๆคนนะคะ อย่างเช่น อยากลองเรียนภาษามานานแล้วแต่คิดว่าอายุ สามสิบห้า แล้วเนี่ยจะเรียนไปทำไม หรือว่าอยากจะลองวาดรูปค่ะ แต่คิดว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์ อยากลองทำ YouTube แต่กลัวว่าไม่มีคนดู อยากลองเขียนบล็อกนะคะ แต่คิดว่าเขียนไม่เก่ง คุณผู้ฟังฟังดูแล้วคุ้นหูบ้างไหมคะ เราจินตนาการปัญหาก่อนที่จะลองทำซะอีก จุดที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้เราหลงทางเนี่ย ก็คือเราเนี่ยอาจจะลืมนึกไปค่ะว่าเราไม่ได้อยากจะเป็นนักแปลศิลปิน ยูทูบเบอร์ นักเขียน หรือเชฟ แต่แค่เราอยากลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ อย่างเช่น เรียนภาษา วาดรูป ทำคลิป หรือว่าเขียนเรื่องราว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มัน perfect ตั้งแต่แรก ถ้าเราคิดว่าเราแบบอยากจะทำให้มันดีเลยอะ เหมือนเป็นการผูกมัดตัวเองกับผลลัพธ์ค่ะ แล้วก็เป็นการจำกัดเสรีภาพของตัวเอง การทำแบบเนี้ยมันเป็นการจำกัดเสรีภาพในการสำรวจตัวตนของคุณนะคะ ให้คุณลองถามคำถามกับตัวเอง สามคำถามนี้ค่ะ คำถามที่หนึ่ง ถ้าวันนี้คุณมีเวลาว่าง สองชั่วโมงค่ะ คุณอยากทำอะไรที่ไม่ใช่แค่เป็นการเล่นโทรศัพท์ว่าดูซีรีส์ คำถามที่สอง อะไรบ้างที่คุณเคยคิดแล้วว่าน่าสนใจจังแต่ว่ายังไม่เคยลองทำค่ะ คำถามที่สาม ถ้าคุณรู้ว่าจะไม่ล้มเหลว คุณอยากลองเรียนรู้อะไรคะ ให้คุณเขียนทุกอย่างลงไปในกระดาษค่ะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลำดับความสำคัญ แค่เขียนตามใจค่ะ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ อย่างเช่น เรียนโยคะออนไลน์ หรือว่าลองทำขนมเค้ก การอ่านหนังสือ หรือว่าเรียนถ่ายรูป หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เช่น เรียนคอร์สการตลาดออนไลน์ การเข้าร่วมกับชุมชนที่มีความสนใจเดียวกันแบบนี้ค่ะ จำไว้นะคะว่าไม่มีอะไรเล็กหรือว่าใหญ่เกินไป สิ่งสำคัญคือมันทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะลองทำมันค่ะ แล้วในรายการที่คุณเขียนลงไปนะคะ อันไหนที่พอคุณคิดถึงแล้วอะจะรู้สึกตื่นเต้นนิดๆค่ะ อันไหนที่ทำให้คุณอยากรู้ว่าถ้าลองทำแล้วจะเป็นยังไง นั่นแหละค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นของคุณที่คุณจะลองทำสิ่งนั้นเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ทดลองแบบไม่มีภาระ ตอนนี้ค่ะเรามีรายการสิ่งที่อยากลองแล้วใช่ไหมคะ ขั้นต่อไปก็คือให้ลองทำจริงๆค่ะ แต่ลองแบบไม่มีภาระ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำให้เก่ง ไม่ต้องคิดว่าต้องสำเร็จ เราแค่อยากรู้ว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้วฉันจะรู้สึกยังไงค่ะ อย่างเช่นอยากลองเขียนนะคะ เริ่มจากเขียนไดอารี่ สิบ นาทีทุกเช้า อยากลองทำอาหารก็หาสูตรง่ายๆค่ะ ลองทำสัปดาห์ละครั้ง หรือนะคะอยากลองเรียนรู้เรื่องใหม่ก็ดู YouTube หรือว่าเข้าคอร์สฟรีนะคะ สามสิบ นาทีต่อวัน กฎสำคัญนะคะของการทดลองเนี่ยก็คือ หนึ่ง ให้เวลาตัวเองนะคะ อย่างน้อยนะคะ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ สอง ไม่ต้องบอกใครก่อนนะคะ ไม่ต้องประกาศเป้าหมายอะไรทั้งสิ้น สาม ถ้าไม่ชอบนะคะ ก็หยุดได้เลย ไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ คำถามนะคะ ในรายการที่คุณเขียนไว้เนี่ย อันไหนที่คุณอยากลองมากที่สุดคะ แล้วคุณจะเริ่มยังไงในสัปดาห์นี้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ สังเกตความรู้สึกของตัวเองค่ะ เวลาที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายงาน การลองงานอดิเรกใหม่ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิม สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าความสำเร็จหรือคำชมจากคนอื่นก็คือ การสังเกตความรู้สึกของตัวเองในขณะทำสิ่งนั้นค่ะ หลายคนอาจเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราทำได้ดีไหม หรือคนอื่นจะมองเรายังไง แต่วันนี้ค่ะเดียอยากให้คุณนะคะเปลี่ยนมุมมองใหม่มาสังเกตในมุมที่ลึกแล้วก็จริงกับตัวเองมากขึ้น เช่น ให้คุณนะคะกลับมาที่ตัวเองค่ะ แล้วถามตัวเองมากกว่าที่จะไปถามคนอื่นว่าขณะที่คุณกำลังทำสิ่งนั้นน่ะ คุณรู้สึกยังไงคะ คุณรู้สึกเบาใจหรือว่ารู้สึกฝืนไหมที่ทำแบบนั้น หรือว่าเวลาผ่านไปเร็วเหมือนแค่ไม่กี่นาทีไหมที่ได้ทำสิ่งนั้นค่ะ และหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณรู้สึกภูมิใจหรือว่าหมดแรงกันแน่ คำตอบของคำถามเหล่านี้ค่ะไม่ได้มีไว้ตัดสินตัวเองนะคะว่าคุณเก่งหรือไม่เก่ง แต่มีไว้เพื่อเข้าใจตัวคุณเองให้ลึกขึ้นค่ะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างที่ลงมือทำค่ะ เป็นเหมือนแผนที่ที่จะช่วยบอกว่าอะไรเนี่ยทำแล้วเติมพลังให้กับคุณค่ะ และอะไรดูดพลังจากคุณไปโดยไม่รู้ตัว บางครั้งค่ะ เราก็จะได้เจอความจริงที่น่าประหลาดใจ เช่น เราอาจหลงคิดว่าเราชอบทำคลิปวิดีโอค่ะ แต่พอทำจริงๆเนี่ยกลับรู้สึกอึดอัด หรือในทางกลับกันค่ะ อาจไม่เคยคิดว่าชอบการเขียน แต่พอลองเขียนนะคะ กลับรู้สึกว่านี่แหละ ใช่เลย และการค้นพบเหล่านี้ค่ะ ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด ทุกครั้งค่ะที่เรารับฟังความรู้สึกของตัวเอง เรากำลังค่อยๆแกะเปลือกของความคาดหวัง และเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้น ลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่าช่วงที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก นั่นแหละค่ะคือสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าคุณอาจกำลังอยู่ในสิ่งที่คุณรักโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้ มาสรุปกันนะคะ เมื่อเราไม่รู้ว่าชีวิตไปทางไหนค่ะ เราไม่จำเป็นต้องหาคำตอบภายในวันเดียวค่ะ เราแค่ต้อง หนึ่ง ยอมรับว่าเราไม่รู้ค่ะ ก็โอเค ข้อที่สองค่ะ ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่อยากลองค่ะ ข้อที่สาม ทดลองแบบไม่มีภาระนะคะ ข้อที่สี่ สังเกตความรู้สึกของตัวเองค่ะ จริงๆแล้วค่ะ การไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนมันไม่ใช่ปัญหาค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัย ทุกครั้งนะคะที่เราอยากลองสิ่งใหม่ เราก็เรียนรู้ค่ะ เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น และทุกครั้งที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เส้นทางค่ะ ก็จะค่อยๆปรากฏมาชัดเจนขึ้น สำหรับใครนะคะที่ตามมาฟังจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณที่เขากำลังมีปัญหาในการค้นหาตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ